สวัสดีครับดีเดย์ช่องดีเดย์ Channel ครับผมสวัสดีครับก่อนมุกตางแล้วสวัสดีจ้าเร็วสวัสดี่ค่ะ
สวัสดีคะ
ครับผม ตอนนี้พวกเราก็จะไปดำนาช่วยคุณยายจำลองเนาะครับผมเดี๋ยวดีเดย์ออกไปเลยเนาะครับปิ๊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 บเดี๋ยวบีบแต่เอาเลิกเอาชัยก่อนครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม โอเคครับ
ไปเรา
เดินทางครับมุก
เดินทางนะคะ
เดินทางกันเลยครับ
Let's go ไป
ครับ
Go นางไม่รู้นะคะว่าจะไปไหนนะคะ นางโกอย่างเดียวค่ะ จบเอา หลังจากที่เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะ
ครับผมแล้วก็ทำภารกิจครอบครัวเนาะครับผมซักผ้าครับหลังจากแม่น้องมุกตาซักผ้าเสร็จเราก็ไปเนาะครับผม
รถแรงนะคะเมื่อกี้
หัวฉีดจุดสปาร์คครับผมระเบิดในตัดครับผม
ระเบิดในตัด อุ้ย จับลูกจับไม่ต้องบอกน้องตาบหรอกจับเลยน้องนะจับรถหน่อย ตอนนี้เราจะต้องเติมน้ำมันก่อนหรือเปล่าวะ
ครับแมนครับผม
เราไปเติมที่ร้านได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับ พื้นก้นเราก็จะเป็นเปียกๆหน่อยนะครับเพราะว่า บ่อเปียกเนาะครับผม <laughs> ไม่แห้งนะครับบ่อมันซอดครับผมบ่อมันซอด
อืม
ครับผมเราก็จะไปแวะที่ร้านค้าเนาะที่กกตูมเนาะครับผม
ค่ะ
ร้านที่ใหญ่ที่สุดในกกตูมเนาะครับผม
ค่ะ
เพิ่นเป็นร้านคนละครึ่งเนาะครับร้านร่วมรัฐบาลเนาะครับผมช่วยเหลือประชาชนเนาะครับผม เดี๋ยวดีๆก็จะแวะเติมน้ำมันเนาะครับซื้อน้ำมันขวดครับ ของเราก็มีคติพจน์ครับผมเลาะเที่ยวเติมน้ำมันขวดครับผม
ค่ะ <laughs> อันนี้คือหมู่บ้านกกตูมนะคะ
ครับผมแน่แล้วครับผมถูกต้องที่สุดนะครับผม ครับ
เรา ก่อนที่จะถึงนายายจำลองเราก็มาดูชมวิวข้างทางนะคะวิถีชาวบ้านชาวกกตูมเนาะ
ครับผม
มันอยู่ยังไงกินยังไง
ครับแม่นครับถูกต้องครับผม
มันเป็นจังใดอยู่ ก็ขี่รถไปเรื่อยๆนะคะชมไปด้วย
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีใครอยู่บ้านเนาะครับผมเพราะว่าเพื่อนกลับไปให้ไปสวนกันหมดเนาะครับผมไปลงทุ่งลงนาเนาะครับก็มีแต่คุณยายเนาะครับผม
ค่ะ นา ค่ะ <laughs> คุณยายหัวเราะ ฟันหลอเลย
ครับผมดีเดย์ก็หล่อเหมือนกันครับผม
น้องมุกตาอยากกินโอมเยอะเด้อฟันหลอเด้อ ฟาร์ม
ครับผมแต่เราก็ไม่รู้เนาะว่านาคุณย่าจำลองคุณยายจำลองอยู่ตรงไหนเนาะครับผม
เราจะโทรหาย่าชีค่ะ
ครับผม
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่เราจะเติมน้ำมันกันแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็
เดี๋ยวดีๆจะไปซื้อปลอกแขนเนาะครับผมอันนี้เป็นร้านธงฟ้าประชารัฐเนาะครับผมแล้วก็คนละครึ่งเนาะเป็นเพื่อนเป็น
ค่ะ อืม อ่า
ร้านร่วมรัฐบาลเนาะครับ
โอเค
ครับผมเดี๋ยวดีๆปิด push start ก่อนครับผม
ค่ะโอเคนะคะ
อันนี้รถเราเป็นระบบ push start นะครับ
ค่ะสำหรับที่นี้เราก็
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ